ที่เป็นของก๊อป
Air Force
ของก๊อปก็คือของปลอม อันนี้เป็นของแท้ครับ
Air Force One
Air Force ต่อไปนะครับ เปิดกระสอบเช้านี้นะครับ อากาศเย็นๆ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงมือใหม่หัดขายด้วยนะ ว่า ช่วงเนี้ยช่วงท่องเที่ยวอากาศเย็นๆแบบเนี้ย ตลาดแบบไหนที่ขายดี มีอยู่แบบนึงอ่ะที่มันขายดีเดี๋ยวไปพูด
ซูเปอร์สตาร์ค่ะ
ราคาส่งก็จะส่ง <coughs> 70 80 คู่ 90 คู่ 100 คู่นะครับ ส่งอยู่ประมาณ 160 160 เลยแหละ ถ้า 100 คู่จะมีแถม
K-Swiss
5 คู่ด้วย
อืม
เอาละครับ รีเปิดกระสอบรองเท้ากับพี่ชัชพี่น้ำนะครับ คลิปนี้
อืม
เปิดกระสอบรองเท้ากับพี่ชัชพี่น้ำเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้มาดู รีวิวเปิดกระสอบรองเท้า ประจำสัปดาห์นี้นะครับ
พร้อมกับอากาศเย็น
วันที่ขึ้นเลย พร้อมกับอากาศเย็นๆนะครับ
<laughs>
เรามาดูกันนะครับ งานนี้จะเป็นงานซักเปิดแล้วกระสอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้กล้องถ่ายแม่งไม่ติด เดี๋ยวจะลงไปอธิบายคลิปนี้ <laughs> ไอ้กองนี้ก่อนไอ้กองทางขวามือเนี่ยไอ้กองเนี้ย เนี่ยเด็กกล้องมันถ่ายไม่ติด โอ้ยสาตั้งกล้องไว้ อย่าย้ายกล้องไปให้ คือ งานนี้จะเป็นงานแบบว่าขายสไตล์นักศึกษานักเรียนนักศึกษาวัยรุ่นชอบ ที่เราเปิดอยู่2กระสอบเนี่ย
ขอเวลาเปิดแป๊บหนึ่ง มาดู มาดูกัน
นะครับ มาดูครับ
Nike Air Max
จะเป็นโทนสีขาวนะ สีขาวก็จะเป็นพวก Stan Smith Superstar นะครับผม
Lacoste ค่ะ
Lacoste ก็มีนะ ของแท้นะครับ ไม่ต้องกลัวของปลอมนะครับ เพราะว่า ของปลอมมือสองไม่น่าจะมีใครมาขายนะครับ ถ้าเขาคิดจะขายเขาคงจะขายของมือหนึ่งที่เป็นของก๊อป
Air Force
ของก๊อปก็คือของปลอม อันนี้เป็นของแท้ครับ
Air Force One
Air Force ต่อไปนะครับ เปิดกระสอบเช้านี้นะครับ อากาศเย็นๆ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงมือใหม่หัดขายด้วยนะ ว่า ช่วงเนี้ยช่วงท่องเที่ยวอากาศเย็นๆแบบเนี้ย ตลาดแบบไหนที่ขายดีมีอยู่แบบนึงอ่ะที่มันขายดีเดี๋ยวไปพูด
ซูเปอร์สตาร์ค่ะ
ราคาส่งก็จะส่ง <coughs> 70 80 คู่ 90 คู่ 100 คู่นะครับส่งอยู่ประมาณ160 160เลยแหละ ถ้า 100 คู่จะมีแถม
เคสวิต
5 คู่ด้วย
อืม
แต่ถ้าเอาแค่50 คู่จะอยู่ที่170นะทุกคน เพราะฉะนั้นเอาให้เกินตั้ง70 80มันกำลังดีใช่ไหม70 80 90ก็จะได้ส่งอยู่160แต่ถ้าถึง100 คู่คุณได้แถม5 คู่ 5 คู่ก็คุ้มแล้วนะเกือบพันแล้วนะค่าขนส่งอะไรได้เลย ดูพี่น้ำต่อ สวยๆนะครับ
โพนี่ค่ะ โพนี่
โพนี่ก็ดังนะครับโพนี่
อาดิดาสตัวนี้คลาสสิก
คลาสสิก
อาดิดาสคลาสสิก
Adidas Classic Adidas Stan Smith Adidas Superstar นะครับ
นีโอ
Converse
แคมปัสอะไร
Campus
รุ่นเนาะ อ่ะ รีบอกค่ะ
Adidas Campus เยอะแยะมากมายนะครับแล้วแต่รุ่นนะผมก็ไม่ได้ค่อยเรียกรุ่นเท่าไหร่ก็เรียกเป็น Adidas ทรงนิยมอะไรประมาณนี้ กีฬาก็มีนะครับกีฬาสีสีนู่นนี่นั่น
อาดิดาสค่ะ
ดูหัวนะ บางทีซักมาเราก็ต้องมาดูอีกยังไม่ได้ดูเลยมัน แตกไหม
อุ้ยแวนตัวนี้สวยจัง
แวนนะครับ พวกนี้ของแท้หมดนะครับจริงๆมัน ไอ้ที่คุณเห็นแพงๆมันคือการจับราคาขายนะไม่เกี่ยวกับผมผมขายส่งเดียว สำหรับมือใหม่หัดขายก็จะพูดเรื่องไอ้นี่ละกัน ตลาดช่วงเนี้ยหน้าหนาวหรือช่วงท่องเที่ยวแบบเนี้ยอากาศเย็นๆแบบเนี้ย ตลาดที่ขายดีที่สุดไม่ใช่ตลาดนัดไม่ใช่ตลาดเปิดท้ายที่ดังๆไม่ใช่นะ ช่วงนี้ตลาดเปิดท้ายตลาดดังๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันเงียบ มันมีเหตุผลอย่างหนึ่งคืออะไรว่ามันจะมีงานวัดงานประเพณี งานออร์แกไนซ์จัดอะไรทุกอย่างเนี่ย มันจะมีขึ้นช่วงนี้เต็มไปหมดเลย ทุกภาคทุกจังหวัดมีงานหมด ทุกภาคเลยนะมันจะมีงานประจำปีงานวัดซึ่งงานวัดเนี่ยมีทุกวัด ทุกวัดเลยช่วงเนี้ยนะคุณทุกภาคทุกวัดเนี่ยตั้งแต่มกรายัน งานสงกรานต์น่ะแล้วก็จะไปซาช่วงพฤษภามิถุนาช่วงนี้เป็นช่วงขายงานดีที่สุดเพราะฉะนั้นตลาดที่มันขายและได้ดีที่สุดคือตลาด งานอะไร
งานวัดงาน center งาน
งานวัดงาน center
ประจำปีอะไร
งานประจำปีงานชาติดีที่สุดและมันจะทำให้ตลาดเงียบเพราะว่าอะไรป่ะสมมติว่าตลาดคุณอยู่ตรงเนี้ยแล้วอีก10โลเนี่ย10กิโล10กิโลเนี่ยมีงานวัดอยู่เนี่ย2วัด ไอ้ตลาดตรงนั้นนิ่งเลย <laughs> เพราะคนเนี่ยมันจะไม่ออกมา มันได้เดี๋ยวไปงานวัดไปหาอะไรกินงานวัดไปนู่นนี่นั่นมันจะทำถ้าทุกคนมันคิดงี้หมดมันก็เลยทำให้เงียบไม่ใช่เงียบขายไม่ได้นะแต่เงียบลง จริงๆเพราะฉะนั้นมือใหม่หัดขายทุกคนเวลาจะขายของอะดูพี่น้ำไปด้วยแล้วกันเนี่ยพี่น้ำจะช่วยด้วยเป็นพวกแวนพวกอะไรก็ด้วย ช่วงหน้าเนี่ยตลาดที่ขายดีที่สุดคืองานวัด เพราะงานวัดจะมีดนตรีดังๆโอ้โห มีคาราบาวมั่งมีนู่นนี่นั่นมั่งโอ้โหมีลำไยไหทองคำมั่งดังๆงาน organize ก็มีงานนู่นนี่ก็มีบอลเชิญยิ้มอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับดังๆผมยังไม่ดูเลย เพราะฉะนั้นงานพวกนี้คนมันจะแห่ไปมันทำให้ตลาดทั่วไปเงียบเพราะอย่างน้อยคนก็คิดว่าทุกทีคนต้องไปซื้ออะไรกินที่ตลาดใช่ป่ะ แต่พอไอ้นั่นเสร็จก็ มีงานปุ๊บเขาก็เปลี่ยนใจไปตลาดงานกันเพราะฉะนั้น มือใหม่ขายถ้าเจองานวัดคุณไปจองงานวัดขายเลยหรือเข้าไปเสียบตามงาน organize ก็ได้ไปขอแบบว่าเป็นแผงลอยคุณได้ขาย งาน center งานอะไรก็แล้วแต่ ให้คุณลงตลาดพวกนี้เลยเป็นหลักเลย ช่วงนี้นะแต่พอช่วง งานเขาจบไปแล้วเนี่ยคุณก็กลับมาลงตลาดได้ แต่ตลาดบางคนก็จะแต่ถ้าของกินเขาอยู่ประจำตลาดนะเราพูดถึงของใช้ของเราอะไรเงี้ยถ้าคุณไม่ได้มีลงตลาดลงประจำเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยหน้างานดีที่สุดสำหรับมือใหม่ขายเอาของไปขายไหนคืองานวัดครับ คุณเลิกงานมา 5-6 โมงคุณไปตั้งทุ่มหนึ่งยังได้เลยใช่ไหมงานวัด
อืม
งานวัดนี่ตั้งทุ่มหนึ่งอะไร6 โมงได้สบายเลย
พูม่า
นะครับอย่าลืมนะครับมือใหม่หัดขายนะครับ
อาดิดาสค่ะ
งานวัดงาน center งาน organize จัดงานประเพณีงานกาช่งกาชาติเนี่ยนะครับคืองานที่ขายดีที่สุดในช่วงนี้ช่วงท่องเที่ยว นะครับพอมันหมดหน้างานก็คือพฤษภาคมมีฝนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยจัดกันละงานวัดก็จะเงียบไปเลยไปเริ่มอีกทีปลายปีเลย เนี่ย 6-7 เดือนนี้เขาจะลุยงานวัดกันจนหลุดเลยครับ อย่าลืมนะงานที่ขายดีที่สุดคืองานวัดงานประเพณี ตามหัวข้อที่ผมขึ้นไว้นะครับ
เดียดอลล่า
แนะนำมือใหม่หัดขายมาครับว่าเราต้องลงงานนี้ แล้วมันก็เป็นที่สาเหตุว่าทำไมตลาดเงียบจังช่วงนี้เพราะงานมันขึ้นทั่ว เป็นไปได้เป็นไปได้เปอร์เซ็นต์เป็นไปได้หรืออาจจะไม่ 100% ก็อาจจะเป็นไปได้ถึง ตามประสบการณ์ที่ผมค้าขายมาแล้วกัน 60-70% แต่คำนวณบอกเล่าให้ฟัง จะได้ไม่ประมาทว่าการวางแผนอีกอย่างหนึ่งเราแนะนำให้ นะเราก็ดูพี่น้ำต่อ <coughs> นะครับเนี่ยมันจะมีมามากมายทุกนี้จะเป็นงานผู้หญิงนะ เปิดกระสอบมาเนี่ย2กระสอบเนี้ยกระสอบนั้นเปิดไปแล้วเดี๋ยวก็มีผู้ใหญ่ผู้ชายปนมาด้วยอีกกระสอบนึง คือช่วงหลังซักอ่ะผมมันแห้งมาแล้ว มันก็จะส่งมาเลยเพราะว่ามันแห้งเร็ว เพียงแต่ว่ามันจะ ส่งอะไรมาก่อนแค่นั้นเองเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็มีมาอีก
อาดิดาสค่ะ
สำหรับใครที่ขายของ ผู้หญิงอยู่เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงอะไรเงี้ยสามารถเอาไปแจมได้นะ ให้คัดรองเท้าผู้หญิงถ้าขายเสื้อผ้าผู้หญิงก็เอารองเท้าผู้หญิงไปแจมแต่ถ้าขายรองเท้าอย่างเดียวให้ขาย 70-30 ก็คือผู้ใหญ่ผู้ชาย 70% ผู้หญิงก็ 30% กำลังสวย แต่ถ้าขายไปแจมกับเสื้อผ้าของผู้หญิงเราก็เอาผู้หญิงล้วนๆเลยก็ได้ เพราะผู้หญิงเนี่ยที่ดูเปิดเนี่ยสวยๆนะเลยของผู้หญิงนั้นนะ
โยนิก
โยเน็กนี่แพงนะรองเท้าตีแบด ตัวเนี้ย แบดมินตันอะไรพวกเนี้ย แล้ว Stan Smith นี่ไม่ต้องห่วง
พูม่า Nike Air Adidas ค่ะ ราคาแล้วก็เบอร์โทรอยู่หน้าจอแล้วนะ
อย่าลืมนะครับ70คัดได้70 8 89 70 80 คู่นี่ก็160ละ แต่ถ้าเอา50 คู่เนี่ยมันจะ170ราคาคู่ละ170ส่ง50 คู่ขั้นต่ำแต่ถ้าคัดได้ถึง70 80 คู่ก็จะส่งอยู่160แล้วแต่ถ้า100 คู่เลยเนี่ยก็160แต่ว่าจะมีแถมให้5 คู่นะครับ ส่วนมากลูกค้าจะตัดกันร้อยร้อยนะลูกค้าจะตัดกัน100ก็100 คู่ลูกค้าประจำก็จะตัดกัน ตามจำนวนที่เขาขาดก็แล้วแต่อาจจะเป็นขั้นต่ำ
อาดิดาสค่ะ คือบางตัวยี่ห้อไม่ต้องดีมากไม่ต้องดังเท่า Nike Adidas แต่ทรงสวยมาก มันก็จะขายง่าย K-Swiss Puma ค่ะ Fila Fila นี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว อมตะเลย อ่ะ Skechers ค่ะ ดูกล้อง Adidas
อีกกระสอบหนึ่งเมื่อกี้มันถ่ายไม่ติด
ตัวนี้แคป ตาไก่ เลอค็อก Adidas Stan Smith Nike ค่ะ ตัวนี้เราจะเรียกกันว่าทรงเรียว เป็นทรงเรียว เป็นลำลองใส่เที่ยวอ่ะ
มันจะเป็นพวก Stan Smith แต่ทรงเรียวถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกทรงกีฬาที่พี่น้ำหยิบเนี่ย
จะเป็นทรงสปอร์ตไง มันจะเป็นทรงเรียว
กีฬา
เอ้ย ทรงกีฬา Prospex ค่ะ Prospex ก็กีฬา Reebok
มันเย็บเหรอ
Adidas เข็มหัว Adidas ค่ะ แล้วก็ Converse All Star Lacoste Fila Converse แล้วก็ Fila แคป Nike Air Force เราก็มีนะ แล้วก็ Fila Adidas ค่ะ Lacoste อ่ะ Lacoste เมตาไก่ แล้วก็ Air Force Prospect ค่ะ อันนี้ด้วยไหม
ด้วย
เออ
นู่นกองนู้น ยกนี่เดี๋ยวให้หมด ถอยไปตรงนู้นเนี่ยกองไปข้างหลัง เปิดไปแล้วเมื่อกี้มันถ่ายไม่ติดอ่ะ
Adidas Superstar ค่ะ Adidas World Cup บางตัวสวยมาก ยี่ห้อไม่ต้องดีมากแต่สวยมาก New Balance ค่ะ Adidas Stan Smith นะ Stan Smith
มีแม่น้ำชูให้ดูให้หมด
Donne Diadora ค่ะ
บางยี่ห้อมัน ไม่คุ้นหูแต่เป็นยี่ห้อนอกนะครับ เป็นเราขายแต่ยี่ห้อนอกไม่ใช่ยี่ห้อของไทยไม่ได้ขายเท่าไหร่แต่พวกนี้มันมามือสองเป็นยี่ห้อนอก
Adidas
บางยี่ห้อมันก็เป็นยี่ห้อนอกแต่ว่าเราไปคุ้นหูในเอดัส
Lacoste
บางทีคุณภาพมันดีเลยนะ รูปทรงมันสวย
Adidas Superstar ค่ะ หรือว่าหัวเชลแหละวัยรุ่นเขาเรียกหัวเชล
เรียกหัวเชลหัวเหมือนเชล
หอยเชล
หัวเหมือนหอยเชลใช่
Nike Cortez Nike ค่ะ Adidas อ่ะ เบอร์โทรเราขึ้นให้หน้าจอแล้วนะ ลูกค้าใหม่สอบถามได้ทางเบอร์โทรเลยนะคะ ต่างจังหวัดวิดีโอคอลเลือกทางไลน์ค่ะ ไม่ต้องวิ่งมาไกลๆ
จริงๆคู่ใหญ่ก็มีนะเดี๋ยวให้ดูสักกองหนึ่งก็ได้ ตรงนี้ มันมี บางทีมันเปิดแล้ว กองนี้ก็ได้โยนไปตรงกลางก็ได้ มันต้องเคลียร์พื้นที่นิดนึงครับพอดีเดี๋ยวพรุ่งนี้มีลูกค้า
คือ ของเราจะไม่มีขาดเย็บนะหน้าเท้าจะไม่มีขาดเย็บ
หน้าเท้าไม่มีขัดเย็บนะครับไม่ต้องกลัว
แล้วก็ต่างจังหวัดอะวิดีโอคอลเลือกทางไลน์จะให้ดูหมดเลยดูหน้าดูข้างดูหลังดูพื้นดูส้นดูทุกอย่างเลยนะ ไม่ต้องกลัวค่ะ แล้วก็ไม่ต้องแย่งกันด้วยคือตัวต่อตัวเปิดกล้องตัวต่อตัวเลยนะ
ให้นัดนะครับต้องนัดนะครับเปิดอังคารถึงศุกร์
ใช่ นัดวันเวลามาแค่นั้น
ถ้าวันจันทร์มีของก็โทรนัดได้ แล้วแต่ของซักแห้งครับช่วงหน้าฝนมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
อ่ะ
นี่ค่อนข้างเบอร์ใหญ่นะครับ เสีย42 43เลยนะครับ
อาดิดาส
พวกนี้
อันนี้คือตีแบตเหรอ เอซิก
จะเอาไปตีแบตจะเอาไปเดินไปอะไรได้หมดบางทีรองเท้าฟุตซอลไปใส่เที่ยวมี อันนี้จะกึ่งบาสกึ่งอะไรใส่เที่ยวบางทีก็เอาไปใส่เที่ยวนะครับ สไตล์ฮิปฮอป ประมาณนี้อย่าลืมนะงานที่ตลาดที่ขายดีที่สุดในช่วง ท่องเที่ยวแบบนี้นะครับก็คืองานวัดงานอะไรผมบอกทุกรอบนะครับปีแล้วผมก็พูด
คือมันก็เป็นเทศกาลของมันอ่ะ
บางทีมันเก่าที่มันเก่า เทศกาลมันนะครับ
ช่วงหน้าเทศกาลเงี้ยก็จะมีงาน
ใช่
มียันนู่นอ่ะสงกรานต์อ่ะ
หลังสงกรานต์นะงานสงกรานต์น่าจะ หมดแล้ว
ซาซา
ซาละเพราะมันจะเริ่มแล้วก็มิถุนาก็ยังมีพฤษภาก็ยังมียันเข้าพรรษาแหละ แล้วจากนั้นก็จะเงียบไปเพราะว่าฝนมันเริ่มมาเขาจะไม่ค่อยจัดงานกัน ก็มีนะมีก็จะเป็นทางใต้อะไรเงี้ยลงไปทางใต้ว่าฝนทางใต้ยังไม่ตกว่า ภาคกลางก็เริ่มตกแล้ว แต่ภาคอีสานก็โดนถล่มแล้วช่วงนั้น ก็จะเป็นไล่ๆลงมาแต่ช่วงเนี้ยทางเหนือทางอีสานก็สั่งได้เลยวิดีโอคอลได้เลย แล้วแนะนำอย่าลืมอย่าเหมากระสอบรองเท้ามาขายนะครับการเหมากระสอบรองเท้าคือรองเท้า เหมาก็คือ รองเท้าแบบ
หลับตาซื้อของอ่ะ มันไม่ได้ดั่งใจหรอก
อย่าไปเหมาเลย
<laughs>
อย่าไปยกกระสอบมาขายอะผมพูดง่ายๆแม่งไม่ดีหรอกถ้าดีมันให้ยกทำไมดีมันก็ต้องให้คัดดิ คิดง่ายๆคิดแค่เนี้ย ถ้าดีมันจะยกกระสอบทำไม
อืม
แค่รองเท้ามีตำหนิแค่นิ้วก้อยก็จบแล้ว
อืม
อันนี้ให้จบให้จบไอ้น้ำว่าเอาให้จบ
โพนี่ ไนกี้ค่ะ อาดิดาส
นะครับมือใหม่หัดขายบอกไปแล้ว
อาดิดาสค่ะ
ส่วนคลิปนี้เปิดกระสอบรองเท้าช่วงเช้านี้นะครับก็เป็นรูปแบบประมาณนี้
อืม
นะครับผมก็มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายงานผู้หญิงก็ที่เปิดไปก็จะเป็นสีขาวสไตล์นักศึกษาใส่ นักท่องเที่ยวใส่คือหลักๆเลยจะขายพวกนี้เอ้ยที่จะขายดีคือพวกนี้ไอ้นี่ก็มา นี่500คู่มา3คู่นะสีแดงๆตัวเนี้ย ไอ้ดัตตัวเนี้ย ก็ขายไปแล้วเขา2คู่เขามาตัดไปแล้วอันนี้มาอีกรอบหนึ่ง
Adidas Nike มือใหม่ถ้าเห็นคลิปแล้วถูกใจนัดคัดได้เลยนะคะ ของเราคัดได้นะ ไม่มีงานยกกระสอบ
ไม่ต้องยกกระสอบนะครับยกกระสอบคือรองเท้าป่วยนะครับ
พูม่าค่ะ
ผมบอกให้เลยยกกระสอบคือรองเท้าป่วย ใครขายยกกระสอบอยู่ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมก็แนะนำสำหรับลูกค้าที่ไม่รู้ให้รู้แล้วกัน ในเพจบางเพจปิดหนีไปแล้วนะไอ้รองเท้ายกกระสอบ ยกกระสอบคือรองเท้าป่วย ผมพูดได้แค่นี้ รองเท้าคัดคือรองเท้าไม่ป่วยไม่ป่วยเพราะอะไรเพราะคุณได้เห็นรูปแบบหมด และรู้คุณได้คัดด้วยว่ามันขาดหรือไม่ขาด <laughs> ยกกระสอบรองเท้าป่วยคือว่าเขาใส่ขาดมาให้คุณคุณก็ต้องเอาอะ
มีขาดมีเย็บ อะไรอย่างเงี้ย
มีหมดนะใครไม่มีนะแม่ง คุณไปดูในคอมเมนต์น่ะไอ้รองเท้ายกกระสอบอะคุณไปหาดู search หาดูก็ได้ แล้วแต่คุณอะ แล้วแต่ลูกค้าแล้วกันจะเชื่อไม่เชื่อตามใจครับ
มือใหม่ก็ฟังไว้
มือใหม่ก็ฟังวางไว้ ทุกอย่างอะอะไรที่มันเป็นการยกอะการเหมาอะ ทุกอย่างเลยในชีวิตคุณอะอะไรที่มันเป็นการเหมาอะ ถ้าเขาให้เหมายกไปให้หมดอะมันต้องมีดีและไม่ดีถูกต้องป่ะ
อืม
แล้วพูดให้ฟัง
เสียงดีแล้วกัน เอซิก
อ่ะโอเคนะเดี๋ยวมันจะเกิน20นาทีบางทีเรารีวิวไม่อยากเกิน20 นาที
อ่ะโอเค
เบอร์โทรขึ้นให้แล้วต่างจังหวัดยังไง
วิดีโอคอลค่ะ เลือกตัวต่อตัวเลย เปิดกล้องเลือกทางไลน์เลย จะหยิบให้ดูทีละคู่นะคะ ไม่ต้องกลัว สั่งวันนี้นะ ส่งขนส่งจะวิ่งส่งกลางคืน พรุ่งนี้คุณก็ได้รับของเลย ไม่ต้องกลัว
ช้าสุดก็ประลืน
อย่างน้อยก็2วัน
ถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เราปิดนะครับเปิดอังคารถึงศุกร์เบอร์โทรขึ้นให้แล้วนะครับผมราคาส่งก็ตามนี้ 70-80 คู่ถึง100 คู่ส่งอยู่160แต่ถ้าคุณเลือกถึง100 คู่จะมีแถมให้5 คู่ถ้าไม่ถึงก็จะไม่มีแต่ถ้าคุณเอาแค่50 คู่ขั้นต่ำก็ได้มันจะส่งอยู่170มันจะแพงกว่า10 บาท นะครับผมแต่ลูกค้าส่วนมากเลยจะคัดกันที่ตัดกันที่100 คู่ในการเปิดร้านแต่ถ้าใครขายของเสื้อผ้าผู้หญิงอยู่แล้วอยากจะเอารองเท้าไปขายผมก็แนะนำให้คัดแต่ผู้หญิงไปไม่ต้องเอาผู้ชายเพราะผู้ชายจะไม่ค่อยแวบเข้ามาร้านผู้หญิงแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะขายไปเลย ผู้หญิงล้วนไปเลยแต่ถ้าคุณจะเปิดร้านรองเท้าอย่างเดียวให้ก็
คะเลย
คะเลยผู้ชาย70 คู่หญิง30 คู่จะคุ้มแต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยร้านเราผู้หญิงยังเยอะกว่าก็เลือกผู้หญิงไปเยอะกว่าแค่นี้คำนวณเองนั่นคือการคัดเอง
ส่วนราคาก็ไปตั้งเองได้เลยว่าจะขายเท่าไหร่อะไร
แต่คุณเหมาคุณไม่มีทาง โอเคสวัสดีครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูใหม่ อาทิตย์หน้าสวัสดีครับผม